ตอนที่ สี่ การเดินทางที่น่าพอใจ ฉันมีความสุขมากในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ที่ฉันได้มั่นกับคาริน ไซรัมช่วยจัดการเรื่องต่างๆให้ฉันได้ คารินก็ทำอาหารให้กินทุกวัน และฉันก็ใช้วาเพื่อความงามและสุขภาพของฉันเหมือนเดิม ชีวิตที่ขี้เกียจของฉันกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ฉันได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งต้องขอบคุณคาริน วันธรรมดาเหล่านี้กำลังเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คารินเริ่มเข้าเรียนที่สถาบันและพักอยู่ในหอพักที่นั่น ในฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เพราะอย่างนั้นฉันจึงอยากใช้เวลาอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ร่วมกับเธอให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่เธอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ทำไมเธอถึงมาสายกันนะ เราไปหาเธอดูหน่อยแล้วกัน บ้านหลัก โอ้หายากแฮะ ได้มาเห็นท่านพี่เทสึในเวลาแบบนี้ เทสึฮูกาโตเดคาทอส ตอนนี้เราสูงกว่าเขาแล้ว ก็ยังไม่สนใจเลยฮะ ไม่เป็นไร ไปสนใจคารินดีกว่า ฉันแน่ใจว่าเธอจะต้องอยู่ที่นั่น เจอเธอแล้วนั่นไงคาริน การควบคุมอาหารของเธอประสบความสำเร็จไปอย่างมาก ปัจจุบันเธอเป็นสาวงามที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากทั้งในด้านรูปลักษณ์และความเป็นผู้หญิง ท่านพี่ไอริส อ่า ลุก อะไรทำให้เธอมาที่นี่กันล่ะ ไอริสฮุกาโตเดกาทอส ผมแค่แค่สงสัย จะขอยืมตัวคารินได้ไหมนะครับ นายกำลังจะบอกว่าอยากจะให้หยุดงานเลี้ยงน้ำชานี้เหรอ วันนี้คารินมาที่นี่เพื่อพบกับผมนะครับ ผมมาที่นี่ก็แค่มารับคู่หมั้นที่ถูกลักพาตัวกลับมาเท่านั้นเองครับ ดูเหมือนว่าผู้ชายทุกคนที่สบตากับพี่สาวของฉันจะจบลงด้วยการเป็นของเล่นของเธอไปซะแล้ว แต่มันไม่ได้ผลกับฉัน ฉฉันก็อยากจะคุยกับเธอด้วยนะ ขอโทษนะลุก เท่าที่ฉันเห็น คารินยังดูดีกว่าตั้งเยอะ มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกคาริน พี่ครับ พี่ยังสนุกไม่พออีกเหรอ ปล่อยพวกเราสองคนอยู่ด้วยกันเถอะนายค่อยไปคุยกับคาริน ตอนอยู่ที่สถาบันก็พอแล้ว ไม่ยุติธรรมเลยพี่ครับ กว่าผมจะได้เข้าเรียนที่สถาบันก็ต้องรอถึงปีหน้า จะให้ผมรอถึงตอนนั้นได้ยังไงกันล่ะครับ คนสวยสองคนกำลังแย่งชิงฉันล่ะ คารินน่ารักมากเลยตอนที่เธอเขินอาย แต่เธอคนนี้ก็ยังดื้อรั้นไม่เปลี่ยน คงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ พี่ทำให้หน้าสวยๆของตัวเองดูน่ากลัวไปหมดแล้วนะ หรือว่าพี่ยังไม่คิดที่จะเข้าเรียนที่สถาบันเร็วๆนี้เหรอครับ งั้นก็สู้ๆนะครับ พี่สาว ฉันไม่ค่อยได้เจอเธอบ่อยนะ เพราะงั้นการทำคะแนนใส่เธอคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ไปกันเถอะคารินค่ะขอโทษนะคะท่านไอริส <sighs> รุกนายเป็นผู้ชายคนเดียวเท่านั้นที่สวยพอๆกับฉัน ฉันต้องการนาย รุกไม่กี่เดือนต่อมา วันนี้ท่านอยากจะอ่านหนังสือเล่มไหนเหรอคะ อืม คารินไปที่สถาบันแล้ว ดังนั้นฉันจึงหยุดออกไปข้างนอก ไซรับมักเป็นคนซื้อของมาให้เสมอ และเมื่อไหร่ที่ฉันต้องการอะไร พ่อค้าก็จะมาหาฉัน ฉันไม่มีเพื่อนคนอื่นนอกจากเมาซัง เพราะงั้นฉันจึงไม่ออกไปพบใครเลย เดี๋ยวนะ วันนี้เราออกไปเที่ยวกัน หายากจังนะคะ หวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกนะคะเนี่ย มาด้วยกันเถอะนะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ตามนะ ทราบแล้วค่ะ วันนี้หายากจังนะคะเนี่ย เสื้อคลุมสลับซ่อนหูและหางของเธอ ไซรับเหมาะกับการขับรถม้า เธอพาเราไปทุกที่ในตอนที่คารินยังอยู่ด้วย ฉันคิดถึงเธออีกแล้วสิ เรามาถึงแล้วค่ะ มาถึงเร็วมากเลย นั่นก็เพราะไม่มีใครกล้าขวางรถของดยุกยังไงล่ะคะ สุดยอดจังฮะ ที่นี่ฉันจะได้พบกับสิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่หรือเปล่านะ ร้านไมโดะอันยิ่งใหญ่ มันเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่ปรากฏในเกมด้วย คุณจะพบกับของส่วนใหญ่ได้ที่นี่ ตั้งแต่สินค้าจะไปถึงอุปกรณ์ และแม้กระทั่งของขวัญสำหรับคู่รัก เธอจะซื้อของให้ตัวเองก็ได้นะไซรับ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับ ท่านจะต้องเป็นลูกชายคนเล็กของนายกเดคาทอนแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ท่านลุก ผมมอสกี้ไมโดะเจ้าของธุรกิจนี้ ดูเหมือนคุณจะรู้จักฉันสินะ ข้อมูลก็เป็นอาวุธสำหรับพ่อค้าอยู่แล้วล่ะครับ กรุณาเชิญนั่งก่อน โปรดอย่าลังเล ถ้าต้องการสิ่งใด ผมแน่ใจว่าท่านคงจะรู้สึกแย่มากที่ต้องมาคุยกับคนแก่ๆอย่างผม คงจะเบื่อเอาการ เพราะงั้นวันนี้ผมจะแนะนำลูกสาวของผมให้ท่านรู้จัก ยินดีที่รู้จักค่ะ ฉันอาการิไมโดะลูกสาวของมอสกี้ไมโดะค่ะ นั่นเธอนี่ อาการิไมโดะสิบสี่ เธอเป็นหนึ่งในตัวละครหลักที่เป็นความรักของเกม ถ้าเลือกเธอ คุณก็จะได้ไปเส้นทางของพ่อค้า ฉันลุก ส่วนทางนี้ก็ไซรับ ฉันไซรับค่ะ ท่านลุก ท่านไซรับ ฉันหวังว่าเราจะเข้ากันได้ดีนะคะ ฉันดีใจที่เห็นเธอทำตัวสุภาพกับไซรับนะ ฉันคิดว่าเราควรมาเจอเธอสักครั้งก่อนที่จะเข้าสถาบัน แต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะมาเจอเธอในฐานะของผู้ให้บริการแบบนี้ โชคดีจริงๆฮะ แล้ววันนี้ท่านกำลังมองหาสิ่งไหนอยู่เหรอคะ ช่วยแนะนำอะไรดีๆให้ฉันหน่อยได้ไหม แบบว่าของสำหรับดูแลร่างกาย หรืออะไรที่สะดวกก็ได้นะ ตามที่ท่านต้องการ ฉันจะแสดงของทุกอย่างให้ดูเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ของสิ่งแรกแต่เป่าผมวิเศษ ฉันได้ของดีมาด้วย ซื้อเกือบทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับการทำธุรกิจ อะจริงสิไซรับ อยากจะได้อะไรไหม ก็เราแทบจะไม่ได้ไปซื้อของด้วยกันเลย ฉันหวังว่าเขาจะซื้ออะไรให้ฉันสักอย่างนะ ในกรณีนั้นสร้อยคอสีแดงนี้เหรอคะ ว้าว มันดูดีจัง แต่ฉันไปแค่ค่ารับใช้ ฉันเอาอันนั้นด้วย ขอบคุณมากค่ะ ท่านรู้คะ ถือเป็นการขอบคุณที่ดูแลฉันมาตลอด ฉันคิดว่าเธอดูเหมือนจะชอบมัน หรือว่าฉันคิดไปเองเหรอ ช่วยไม่ได้นะคะ เธอคิดว่าไง มันสวยมากค่ะ มันเหมาะกับคุณมากเลยค่ะ ท่านลูกคะ ฉันดูเป็นยังไงบ้างคะ มันช่วยให้ผมของเธอดูเด่นขึ้นมาจริงๆ และฉันก็ดีใจที่เธอชอบมันนะ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะสนับสนุนพวกเราต่อไปนะคะ วันนี้เป็นทริปที่น่าพอใจดีนะ การทำแบบนี้ไปครั้งคราวก็ไม่แย่เหมือนกัน ฉันต้องออกจากบ้านและไปเรียนที่สถาบันปีหน้าด้วย ฉันต้องออกไปสัมผัสกับโลกใบนี้สักหน่อยแล้ว